เรื่องพัฒนาเป็นเรื่องอนาคต คำตอบเบลล่าพากรี๊ดสัมพันธ์หนุ่มรุ่นน้อง งานนี้ดูมีลุ้นหรือไม่ ข่าวดาราบันเทิงดังรายงาน ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นป้ายแดงไปแล้วค่ะสำหรับคู่ของนางเอกดังเบลล่าราณีและหนุ่มรุ่นน้องไบรท์วชิราวิชญ์หลังร่วมงานกันในหนังเรื่องรุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่ารวมไปถึงการมีโอกาสบินตรงไปทำงานด้วยกันถึงประเทศญี่ปุ่น อีกทั้งก่อนหน้านี้ทางครอบครัวของไบรท์ยังออกตัวว่าชื่นชอบและเป็น FC ของสาวเบลล่าอีกด้วย ซึ่งเคมีของทั้งคู่ก็เข้ากันมากๆทั้งในจอและนอกจอ จนมีแฟนๆหลายคนหันมาเชียร์ให้คู่นี้ตกร่องปล้องชิ้นกันซะเลย เกี่ยวกับเรื่องนี้เบลล่าราณีได้เผยว่าทริปญี่ปุ่นคือการเดินทางไปทำงานซึ่งต่างคนต่างไป แล้วมีช่วงที่ได้เจอกันเพียงครึ่งวันเท่านั้น ไม่ได้มีการไปท่องเที่ยวที่อื่นๆด้วยกัน จากกระแสจิ้นที่เกิดขึ้นก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบ แต่ส่วนตัวไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวที่นอกเหนือจากเรื่องงานกับไบรท์เรื่องสานสัมพันธ์ที่หลายคนลุ้นปล่อยให้เป็นเรื่องในอนาคต ยืนยันว่าสถานะหัวใจยังโสด แต่หลังจากพูดออกสื่อว่าโสดในช่วงก่อนหน้านี้ ยอมรับว่ามีหนุ่มๆทักมาคุยอยู่บ้าง ซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนแต่ก็เป็นการทักทายปกติ ไม่ได้พิเศษอะไรเพราะส่วนใหญ่เบลล่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้ซะมากกว่า เนื่องจากช่วงนี้ตนเองกลับมารับงานมากขึ้นด้วย ยังยืนยันว่าการคุยกับใครสักคนเรื่องเวลายังเป็นสิ่งที่เบลล่าต้องคิดถึงอันดับแรก